คืนเลยทั้งคืนเลย
เออสมควรมันตายอยู่หรอก
เออ
พวกสันดานมันชั่วเนี่ยกูด่ามันออก
กินเยอะๆน้ำกระท่อมอ่ะกัญชาสูบเยอะ
ไล่หนีจากกุดปองมันบัก
ใช่ไหม
เออ
ผมเพิ่งมาวันแรกเลยครับไม่รู้อะไรเลย
ไล่ก็วนตีแล้ววนกันอยู่ล่ะ
ไม่รู้อะไรหรอกบนทั้งคืนจะดูกล้อง
นี่ไหม
กุดปองอ่ะ
ไหมล่ะ จะดูกล้องไหม
ผมมาวันแรกครับเนี่ย
เออ
จะดูกล้องไหมวันนี้ทั้งคืนไหมจะดูกล้องไหม
มึงเก็บมึงไปแจ้งความเลยไป
เออ
มึงบอกว่าร้อยเวรด่าด้วย
เออ
กูด่าบอกแม่งด้วยตำรวจด่าหรอกสันดานจนปัจจุบันกูหรอก
วนตำรวจทั้งคืนเนี่ยมึงอ่ะ
ไล่ตั้งแต่เที่ยงคืนมาจนตี 4ไม่ได้หลับไม่นอนอ่ะ วนอยู่เนี่ย กูว่าแล้วกูจะมาเก็บศพพวกสูอยู่กูจะมาด่าอยู่อ่ะ
รอดูอยู่รอดูอยู่มันอยู่
ว่าย
ผมไม่รู้เลยครับ
ทั้งคืนมันจะมีปัญหาไหมเนี่ย
สิแตกน้ำกระท่อม
เพิ่งมาจาก
ขี่ผ่านแถมด่าคุยตำรวจอีกต่างหากตำรวจ
สรุปหลับนอนอ่ะ ประเทศไทย
ไล่ให้เลิกกิน
นอนหัวผมเมีย
น้ำกระท่อมกันน่ะ
เห็นมันทึกลุมนะ
ไม่ทราบมาจากบ้านนี่แหละ
เออ
เฮ้ยอย่า
ลงมาห้ามมันขึ้นนะ
อันนี้
จะดูกล้อง
เอาไป
มาตามตรง
ไหม
โรงพยาบาลหัวได้ทุกวันแหละ
อันนี้มาตามตรงครับ
เนี่ยคันนี้แล้วที่เช็คนี่แหละ
ควร เออ
แจ้งนี้แหละ
ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้
งงเลยครับ
เออมึงงงอะไรมึงมีปัญญาอะไร มึงมีปัญหาอะไรไปเลยไปแล้วไปแจ้งความไหม
ไม่ครับ
ไม่ทำไมไม่แจ้งมึงเป็นผู้เสียหายทำไมไม่แจ้ง
ก็แจ้งอยู่ครับถ้าเพื่อนผมโดนตีอะครับ
เออโดนตีไปแจ้งเลย
ครับ
เออ
เพราะว่าผมไม่รู้อะไรเลยจริงๆอันนี้ครับ
เออ แจ้งก็แจ้งกูจะบอกร้อยเวรเลย
ผม ขี่มาเฉยๆผมก็ไม่รู้อะไรเลยครับ
เออ มันพากันเมากระท่อมมึงมาเรียนอยู่นี่ไหม
ผมไม่ได้เรียนครับผมทำงานแล้วครับ
ทำงานอยู่ไหน
ทำงานอยู่บ้านนภาครับ
ฮะ
ทำงานอยู่บ้านครับ
ทำงานอยู่บ้านกรีดยางบ่
ครับ ครับ
ว่ามาจากพันนี่
ผมเพิ่งมาวันแรกเลยครับจริงๆ
เด็ก
ฮะ
ผมเพิ่งมาวันแรกวันนี้วันเดียว
เด็กมา
เพิ่งมาเลยครับ
มึงไปอมขี้หมามาไปกูก็ไม่เชื่อมึงหรอกไป
ได้ครับ
อันนี้ไม่ต้องนั้นหรอก
เช็คกล้องวงจรปิดแล้วรอบกุดปองไงทั้งคืน
เพราะว่า
กูถามมึงหน่อยถ้ามึงคนดีนะมึงดูเวลาที่กี่โมงกี่ยามมึงพวกมึงไม่หลับไม่นอนมึง
เลยเนี่ย
ออกมากินก๋วยเตี๋ยวครับ
ทำงานมึงมาอะไรในเมืองมาอะไรกันนักหนา
วันนี้ผมหยุด
หลังเที่ยงคืนมึงมาให้ไม่กลับ
ครับ
กูถามมึงหน่อยพวกมึงหน่อยมันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่ พูดมึงไม่ต้องเถียงหรอกสมควรเนี่ยหรอก นี่เราเป็นบทเรียนดีแล้วมึงไม่ตาย